สวัสดีครับตอนนี้ผมโอหงิด Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ MRT จตุจักร แม่ครับเมื่อไหร่แม่จะกลับบ้านครับ ผมหิวนม บทความนี้แหละทุกคนที่ผมจะเอาไปแกล้งคนที่ MRT จตุจักร ใครที่มาเป็นคู่นะเสร็จจ๋อ แฟนเขาคงงงว่าพี่ผู้หญิงเนี่ยมีลูกตอนไหน ก็มีลูกเมื่อกี้ครับ แม่ครับ สวัสดีครับแม่ เมื่อไหร่แม่จะกลับบ้านครับ อ๋อแม่ลืมผมเหรอแม่ เอาแม่ เอาแม่ครับ แม่ครับแม่ไหนแม่บอกว่าออกมาข้างนอกแป๊บเดียวแล้วแม่จะรีบกลับบ้านเลยครับ เอาแม่เอาโอ้แม่โอ้คนเราแม่ลืมลูกแล้วไอโองง ไอโองงเลย แม่ครับสวัสดีครับ แม่ไหนแม่จะรีบกลับบ้านไหมครับ เอาโหพี่ก็ไม่ได้กับผมเมื่อกี้เซฮาย ได้ครับแม่สวัสดีครับ
หลอกพี่ไม่ได้หรอ
ฮะ
หลอกพี่ไม่ได้หรอ
โอ้แม่ผมสองคนก็ไม่เล่นกับผมเลยสองคนนั่นน่ะ แม่ครับ เมื่อไหร่แม่จะกลับบ้านเนี่ยแม่ เอาแม่ลืมผมแล้วแม่สวัสดีครับเนี่ยเคสเรายังสีเคสเดียวกันเลยนะแม่วันที่แม่ซื้อให้ผมไงวันนั้นน่ะจำได้ไหมจำได้ไหมแม่เอา จำได้นะแม่โอเคเซฮาย แม่ครับ แม่ ไหนแม่บอกออกจากบ้านมาแป๊บเดียวไงแล้วแม่จะรีบกลับเอาแม่หนีทำไม พ่อใช่ไหมเนี่ยพี่คือพ่อผมใช่ไหมเนี่ย เอา ใช่ไหมเนี่ยเอาเฮ้ยพี่ชาย พ่อชายเอาแม่หญิงโอ้ มันมีแต่คนทิ้งลูกดีคนนี้วะเอ้ยไม่ใช่ลูกที่ดีคนนี้วะ ฮัลโหล พี่เรียกผมไหม
อะไรอ่ะ
แล้วพี่มาไหมอ่ะ ผมมายืนดูทำไมอ่ะงั้นพี่มาเป็นพ่อผมมา เราต้องร่วมกันแกล้ง ไหนๆก็
ทำอะไรอ่ะ
หาแม่เลี้ยงเดี่ยวไง ผมก็แบบเดี๋ยวผมจะไปเป็นลูกเขาแบบแสแสร้งไงแล้วพี่เป็นพ่อเขาแต่ต้องหาเหยื่อแล้ว นี่พี่เอาว่าต้องเอาสักคนแล้วเสื้อเขียวอ่ะ ไอ้พี่เอาอะไรไอ้ก็เนี่ยเขินวะเอาเร็ว พี่เราเขินดิเอาเร็วเอาแม่ครับ แม่สวัสดีครับ แม่ไหนแม่บอกออกจากบ้านแป๊บเดียวเลยรีบแม่ เอาพ่อดูดิแม่ลืมเราเนี่ยพ่อ ดูดิ แม่ลืมเราแล้วเนาะ แม่ครับสวัสดีครับอ๋อเขาเดินหนีเลย เขาเดินหนีเลย เอาก็แบบ เรามันหลอกไงเขาเขินเรามันหลอกกันเงี้ยแหละ ผมรู้ดี แม่ครับสวัสดีครับแม่ ไหนแม่บอกว่าจะรีบกลับบ้านไหนแม่เอาพ่อไม่มาหรอเอาพ่อเอาโอ้พ่อเขินเฉยเลย แม่รีบกลับบ้านนะแม่ รีบกลับบ้านนะ อะไรนะ ไม่เป็นไรผมรับได้ โอเคนะ รีบกลับบ้านนะ แม่ครับ ไหนแม่บอกจะรีบกลับบ้านไงแม่ออกมานานแล้วนะเนี่ย แม่เอาแม่จำผมได้ไหมเนี่ย เอาแม่จำผมได้ไหมนี่ เอาผมเอาแม่ใส่หูฟังแม่เลยไม่ได้ยิน เจอกันที่บ้านนะแม่โอเค เดี๋ยวผมหาแม่ใหม่ก่อน แม่ครับ แม่ครับสวัสดีครับ ครับ แม่ไปไหนอะครับ แม่ครับ
เดี๋ยว
แม่ไม่รีบกลับบ้านนะครับ
อ๋อพี่รอแม่พี่เหมือนกัน
ผมก็แม่พี่ก็แม่ผมเหมือนกัน
อ๋อ ไม่เมื่อกี้พี่ยังเห็นน้องยืนถ่ายรูปอยู่เลย
ไม่ใช่คนละคนละครับ
ไม่ใช่คนเดียวกัน รอใคร ฮะ อะไร เอา
โอ้พี่
เนี่ยพี่เห็นถ่ายรูปอยู่ตรงเนี้ย
ที่ MRT เขามีสแกน Free Fire นะพี่
เออใช่ใช่
มันรับ item ฟรีครับ
อืมพี่เห็นคนไอ้นี่เยอะอยู่
ครับ ผมครับ
ครับ
ไม่หนุกเลย
โอ้ย
เขาเห็นล็อกก่อนอ่ะจบละ อุ้ยนี่มัน Free Fire World โอ้โห นี่นะครับทุกคน ถ้าทุกคนใช้ดีแท็กแล้วมาสแกนที่ MRT จตุจักรเนี่ย ก็จะได้รับไอเทมฟรีไปเลย แต่ถ้าไม่ได้เป็นลูกค้าซิมดีแท็กเนี่ย ก็สามารถมาที่ MRT จตุจักร เมื่อซื้อบัตรโดยสารลายหน้าบัตร Free Fire เนี่ย ก็จะได้รับซิมฟรี เทพแน่ก็ใช้ดีแท็กเทพตัวจริงต้องยิงด้วยดีแท็กนะครับทุกคน มา เดี๋ยวผมสแกนให้ดูเป็นบุญตา สแกน แล้วเรามันก็เข้ามาในนี้ แล้วก็กดรับสิทธิ์นะครับทุกคน มันก็ขึ้นเหมือนเดิม เฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ย เราได้โค้ด แล้วแลกรับไอเทม เฮ้ย ได้แล้ว ก็นากอก บ๊อบ ตกลง การจัดส่งไอเทมเรียบร้อย เป็นไงครับทุกคน แค่ใช้ซิมดีแท็กและสแกนเนี่ย เราก็ได้รับไอเทมฟรีเลย โคตรแจ๋ว โอเค ไปแกล้งคนต่อดีกว่า แม่ครับ แม่ แม่ออกจากบ้านมานานเนี่ย เมื่อไหร่แม่จะกลับบ้านเนี่ยครับ แม่ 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 โอ้ แม่ครับ สวัสดีครับ แม่ออกจากบ้านมานานเนี่ย เมื่อไหร่แม่จะกลับบ้านเนี่ย เอาผมเล่นกับผู้หญิงพี่ผู้หญิงอยู่ เอาแม่ เอาแม่อย่าเพิ่งไป เฮ้ยพี่อย่ายุ่งดี อะ เจ้า เจ้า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  เมื่อไหร่พี่จะกลับบ้านเจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเจ้า แม่ครับสวัสดีครับ เอาไหนแม่บอกจะรีบกลับบ้านไหมแม่แม่ออกมานานแล้วเนี่ย แม่ แม่ครับแม่เอ้าแม่ มาเดี๋ยวเจอกันที่ห้องนะแม่เซฮายบ๊ายบาย ผมเจอเป้าหมายครับทุกคนใส่เสื้อคู่ด้วย ไหนวะ ไปอยู่ไหนวะ เขาขึ้นบิน โอ้เขาขึ้นบิน ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปในวันนี้ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาสแกนเพื่อรับไอเทมฟรีนะ รีบๆมาเพราะว่าไอเทมเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลย แต่ถ้าใครไม่ทันเนี่ยเพียงแค่ใช้ดีแท็กกดดอกจัน156ดอกจัน049สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกเริ่มต้นแค่50 บาทก็จะได้กล่องชุดใหม่สกายแม็กสวยเท่บาดใจแบบนี้ หรือคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์นี้ครับ ส่วนผมก็ขอไปผจญภัยที่ Free Fire World ต่อนะครับ ใช้ได้ใช้ได้